ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวโต้งก็ได้ของโบราณ ของสมัยแต่กี้มาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ของแม่ใหญ่นี่ล่ะ เพิ่นเหลือไว้เนาะครับเนาะ ของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้เนาะครับเนาะ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะแม่ใหญ่
กบ
กบเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องกบมือเนาะครับเนาะ กบมือสมัยโบราณผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเอาไว้ใส่ไม้ใส่หยังเนาะครับก็หาเบิ่งยากเนาะครับเนาะ ของโบราณเนาะครับเนาะ
กบคือกัน
อืมอันนี้ก็กบ ตัวนี้กบยาว ตัวนี้กบสั้นครับพี่น้อง อันนี้นี่เขาเอิ้นอิหยังแม่ใหญ่
อิ่ว
กิ้ว
อืม
อันนี้ผมบ่รู้อีหลีเด้อครับเนาะ จักมันใช้แนวใด
ใส่อิ่วในนุ่นในผายนี่
โอ้ เอาในนุ่นในฝ้ายเรามาเฮ็ดบ่
เอาดอกผายนี่มาใส่นี่ก็อิ่ว
โอ้ โอ้ มันคือเฮ็ดดีแท้เนาะพู้นเนาะ มันเป็นเป็นเหลี่ยมเป็นอันนี้มันพู้นน่ะ น้องเบิ่งติ แบบลงล็อกเลยเนาะครับ เอาไม้เฮ็ดเด้พี่น้อง ไม้ล้วนๆเลยครับบ่แม่นไม้แล้วก็เป็นงานฝีมือเนาะครับเนาะ บ่ได้มีเครื่องกลึงเครื่องหยัง สมัยโบราณพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเบิ่งครับ มันลงล็อกพอดีเนาะครับเนาะ เป็นเกลียว ชื่อหยังเกาะแม่ใหญ่
อิ่ว
อิ่วว่าซั้น อิ่ว อันนี้เขาเอิ้นชื่อมันเอิ้นอิหยังเกาะนี่
อัก
อักบ่นี่
อืม
อัก อักนี่ใช้เฮ็ดอิหยัง
อักกกผายนี่
โอ้ เราเราหมุน เอา เอาใส่จั่งซี้แล้วหมุน เอา เอา เอาฝ้ายนั่นบ่
เนี่ยพวกก็นี่
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวเอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง จั่งว่าพี่แม่ใหญ่
อันนี้นี่เรียกว่าแม่
บ่ อันนี้เด้
กันสวย
กันสวย
อืม
กันสวยพี่น้อง กันสวย แนวเฮ็ดผ้าสมัยโบราณเนาะ หายากเนาะครับเนาะ เก็บเป็นของอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งครับ ผมก็ถือโอกาสเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เป็นลักษณะแนวนี้เนาะครับเนาะ เป็นงานฝีมือครับ งานผู้เฒ่าสมัยโบราณเฮ็ด เฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ มีคนมาถามซื้อหลายแม่นบ่แม่ใหญ่
อืม
อืม มีคนมาถามซื้อแม่ใหญ่หลายหลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลาบ่ขายเลาว่า ผู้ใดก็เฮ็ดไว้ให้แม่ใหญ่นี่
พ่อใหญ่
อืม
พ่อนี่แหละ
พ่อ พ่อของแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับ รอยมือพ่อใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่ให้ไผเนาะ รอยมือเพิ่น เพิ่นก็เก็บไว้เบิ่งต่างหน้าเนาะ แม่นบ่แม่ใหญ่
พึ่มติหั่น
บ่
อืม
อืม เก็บไว้เบิ่งต่างหน้า เบิ่งแล้วก็พอคิดฮอดเนาะแม่ใหญ่เนาะ อืม เบิ่งแล้วก็พอคิดฮอดพ่อเนาะ
ฮอดมือฮอดตีนเพิ่น
อืม รอยมือรอยตีนเพิ่นเนาะครับนี่ล่ะ นี่ครับ ตัวนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ฟืม
ฟืม
อืม
ฟืม
ฟืมตำหูก
อืม ต่ำหูกเนาะครับเนาะ นี่ของสมัยโบราณเนาะพี่น้อง หาเบิ่งยากเนาะครับเนาะ บ่าวโต้งก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ บางเรือนผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่จักนะบางคนก็โยนถิ้มเผาไฟถิ้มเนาะครับเนาะมันบ่แม่นแนวสิเฮ็ดง่ายๆเดะครับใช้เวลาอยู่โดนเติบเนาะครับซามสิได้ตัวนี้เอาไม้ไผ่บ่แม่ใหญ่เฮ็ดข้างในนี่ไม้อิหยังน้อยๆไม้ไผ่บ่โอ้ยเบิ่งพี่น้องซามเพิ่นจะเหลาน้อยๆแบบทนมันยังทนอยู่เด้อพี่น้องบ่มีมอดหยังกินได้เลยนี่ของบ่มันสิพอร้อยปีแล้วบ่แม่ใหญ่
ไผ่เนี่ย โอ้ยมันนายก็ร่อยมา
บ่ของตั้งแต่พ่อเพิ่นเฮ็ดเนาะพ่อของพ่อใหญ่เด้ครับพ่อใหญ่เพิ่นแม่ใหญ่เพิ่นก็เก้าสิบสี่เนาะครับเนาะแม่ใหญ่เพิ่นก็เก้าสิบสี่แล้วครับเป็นร้อยปีแล้วเพิ่นว่าของพ่อเพิ่นเฮ็ดเนาะเบิ่งพี่น้องงามๆครับ
ตัวนี้ที่ฟืมตัวหน่อยมัน
ปื้มน้อยบ่นี่
อืม
มันหลุดแล้วเนาะนี่มันหลุดแม่นบ่มันเลยเป็นรูแม่น
อืม
อืมมันหลุดเพิ่นก็เอาห้อยไว้แม่ใหญ่เพิ่นเอาไว้ในห้องน้ำเนาะผมผมไปเข้าห้องน้ำผมเห็นผมก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะผมว่านะครับมีของโบราณมีอิหยังแปลกๆก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณของเก่าของโบราณแม่ใหญ่ครับพอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
สวัสดีค่ะ